ฮสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเล่น map Dress to Impress กันนะจ๊ะวันนี้เรามาแต่งตัวกัน เล่นแค่ตาเดียวพอ วันนี้เราจะมาแต่งเตรียมตามใจตัวเอง แต่ตามใจเราเลยนะ มาเราว่าเราอาจจะแต่งเป็นธีมที่สัตว์เลี้ยงดีไหมไม่เอาเนาะแลกเปลี่ยนสีผิวก่อน เปลี่ยนให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาเลือกชุดกัน ชุดของเราที่จะใช้ก็คือเป็นชุดอันนี้ อ่ะเล่นแค่ตาเดียวทุกคน เนี่ยกระโปรงกับปลอกแขนตรงนี้ก็นะคะเป็นชุดนี้นะอ๋อไม่ดีกว่าทุกคนวันนี้เราจะแต่งธีมไปเที่ยวทะเลไปกันนู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่นทุกคนเราใส่เป็นตัวไหนดีนะบิกินี่ไหมบิกินี่ไหมเอาไม่สวยเอาเอ้ยเอาอันนี้แหละแล้วก็ถุงผ้าใบมะพร้าวอันนี้แล้วก็แว่นตารองเท้าด้วยแหละโอ้มันสวยอะไรเกินไปนี่ไม่อ่ะไม่คือไม่เคฉันจะแต่งธีมไปเที่ยวทะเลเออไม่รู้แล้วรู้แล้วจะแต่งเป็นเจ้าสาวดีทุกคนถือดอกไม้อะไรประมาณนี้โอ้เขาแต่งเป็นธีมน่ากลัวกันอ่ะงั้นแต่งเป็นธีมน่ากลัวไปน่ากลัวก็ต้องใช้มันนี่ปากดำดำแดงแดงหน่อยผมก็ต้องเอาแดงแดงเออแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่แดงเกินอันเนี้ยใบหน้าเป็นใบหน้าน่ากลัวแสนจะน่ากลัวเหมือนเราแต่งแสนน่ากลัวอยู่คนเดียวทุกคนคนอื่นเขาก็ไม่ได้แต่งต่อมาเป็นอะไรกระโปรงเหรอกระโปรงยาวๆกระโปรงนั่นกระโปรงนั่นกระโปรงอีชุดแป้อะไรเนี่ยอันนี้ไหม ว่าเนี่ยถ้ามันมาแบบนี้ ตัดต่ออะดอตัดกัน ไม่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 ควร ฉันว่าฉันอันนั้นแหละไป ส่วนชุดเราจะใส่เป็นชุดสีดำ โอเคทุกคนตอนนี้ยังอัดคลิปอยู่ ยังเช็คอยู่นะ โอ้ไปอุ้มแมวไงทุกคน ฉันเคยมีแมวอยู่นะ โค้ดแมวอ่ะ แมวก็สีแบบเปื้อนเลือด ไม่ไม่ไม่เอาแมวดำอ่ะ เอา แมวอะไรเป็นสีนี้วะ ทำอะไรดีอะที่มันน่ากลัว มีมีดไหมอะ อุ้ยอุ้ยลืมดูเวลาทุกคน เอาชุดอันนี้ไป หมดเวลา คนแรกนะคะ น้องมิมิ แต่เดททูอินเพมันเลิกฮิตไปแล้ว แต่เราก็ยังเล่น เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาทำคลิป แบบอัดวาดรูป speed draw โอเคไหมทุกคน อุ้ยเมื่อกี้ฉันลืมให้คะแนนเขาว่า ฉันจะให้คะแนน5ทุกคนนะทุกคนจำไว้นะ แต่ลืมให้คนแรกเลยอะคนแรกอะได้ที่โหลนะ อุ๊บ อาอุปออุ๊บทำไมอะ ทำไมต้องเป็นฉัน แสนสวยยามแสงเดือน มา แม่ไอเดียอัดยังไม่เสร็จ อัดยังไม่เสร็จ ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย เขากำลังคัดเลือกโหวตกันอยู่ โอ้ คนนี้สวยมากเลยนะ โอ้ย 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 อ้าว ใครพาฉันแต่งมั่วปะ ฉันแต่งคนเดียวเลยอะ ไปกันต่อที่ โอ้ย แต่งไม่เหมือนกันเลย คุณจับจากรอบก่อนใช่ไหม ที่เราใช้มือถือถ่ายเล่นแมป MM2 นะ แล้วก็แมปขับรถโดนหมาไล่อะทุกคน แล้วก็ขับรถโดนหมาไล่นะ โคตรตลก ไม่สวยเลยจ้ะ ฉันให้ 0 สอ อู นอ 0 ผิวก็ไม่เปลี่ยนนะ เขาบอกว่าเวลามันหมดก่อนนะคะ ฉันไม่เกี่ยวนะ ก็คุณทำไมไม่รีบอะ งุยงุย ตัวคนนี้นะ เห็นไหม เขามาที่หลังมันยังเวลายังไม่หมดเลยอะ มาคนสุดท้าย โอ้โห อุ๊ย ฉันลืมโหวตให้หลายคนเลย มาดูกันใครได้ สาธุ สาธุ สาธุเถอะ อีโมจิทำไมกูไม่เคยได้
เดี๋ยวปิดไฟ เดี๋ยวปิดไฟ
อุ้ย ได้อันดับสุดท้ายเลย ทุกคน เราได้อันดับสุดท้ายเลย โอเค ทุกคน งั้นคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน บุยบุย